สวัสดีครับวันนี้กลุ่มผมก็จะมานำเสนอเรื่องสารแคปไซซินในพริกนั่นเองครับก็คือการวัดปริมาณสาร ให้ความเผ็ดของแคปไซซินของพริก3ชนิดเพื่อเปรียบเทียบความเผ็ดและนำ มาใช้ประโยชน์ในการประกอบอาหารนะครับโดยนี่เลยครับสมาชิกกลุ่มเราก็จะมีคนแรกคือนางสาวพันชิตาครับเลขที่2ก็แล้วก็คนต่อมาก็คือผมเองวัชรวิทย์เอี่ยมโสภณเลขที่11ต่อมาก็สิริพรเลขที่18ครับ
ผมนายจิรเวช จิรบุญเลขที่20และนางสาวสุกิตาเจียนันทนานนท์เลขที่23ครับผม
ก็มาเริ่มด้วยหัวข้อแรกเลยดีกว่าครับก็คือที่มาและความสำคัญนะครับ ที่มาและความสำคัญของเรื่องที่ผมมาเล่าก็คือความเผ็ดเป็นรสชาติที่มีเอกลักษณ์และเป็นที่นิยมในอาหารหลากหลายวัฒนธรรมครับโดยเฉพาะในอาหารไทยที่พริกถือเป็นส่วนผสมหลักในการสร้างรสชาติที่โดดเด่นความเผ็ดนี้เกิดจากสารแคปไซซินนั่นเองครับที่ได้จากการสกัดพริกซึ่งเป็นสารประกอบทางเคมีที่พบในพริกครับมีผลต่อการกระตุ้นปลายประสาทรับความร้อนในร่างกายหากยิ่งพบสารแคปไซซินมากเท่าไหร่ก็ยิ่งได้เนื้อสารเผ็ดเท่านั้นครับเช่นถ้าเราอยากกินอาหารเผ็ดเรากินพริกที่มีแคปไซซินมากครับเราถึงได้รสเผ็ดตามนั้นครับ อย่างไรก็ตามระดับความเผ็ดของพริกจะขึ้นอยู่กับชนิดของพริกด้วยครับพื้นที่ในการปลูกปริมาณและความเข้มข้นของสารแคปไซซินที่มีอยู่การทราบข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณสารแคปไซซินในพริกชนิดต่างๆก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคและผู้ประกอบการใน ด้านการเลือกใช้พริกให้เหมาะสมกับประเภทอาหารครับรวมถึงการพัฒนาสูตรอาหารที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคนั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็นวัตถุประสงค์ครับก็ตามที่ผมเล่ามาก็คืออย่างแรกเลยเพื่อศึกษาความเผ็ดของพริกโดยการสกัด สารแคปไซซินในพริกครับ อย่างหนึ่งเลยก็เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับการประกอบอาหารครับ ขอบเขต อันแรกเลยจะเป็นตัวแปรต้นก็คือปริมาณสารแคปไซซินครับตัวแปรตามชนิดของพริกตัวแปรควบคุมสถานที่ซื้อพริกอายุพริกโดยประมาณปริมาณที่ใช้ในการทดลองและแต่ละส่วนสภาพแวดล้อมแล้วก็เวลาในการทดลองครับ
ต่อมานะครับก็คือวิธีการดำเนินงานนะครับพริก Super Hot นะครับเป็นพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงสีแดงสดมีรสเผ็ดกว่ามีเนื้อผลหนาและแน่นสามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลายครับต่อมาพริกขี้หนูสวนผลอ่อนมีสีเขียวผลแก่มีสีแดงพริกขี้หนูสวนมีสรรพคุณช่วยกระตุ้นให้เจริญอาหารและช่วยบำรุงธาตุในร่างกายครับต่อมาพริกไทยครับใช้ประกอบอาหารเป็นสมุนไพรเครื่องปรุงกลิ่นรสอาหารที่มีกลิ่นหอมฉุนรสชาติเผ็ดร้อนสามารถใช้กันเสียได้เนื่องจากมีฤทธิ์ต่อต้านจุลินทรีย์ครับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องครับงานวิจัยของสถาบัน วิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรชี้ให้เห็นว่าพริกเป็นพืชสวนครัวที่จำเป็นชนิดหนึ่งเพื่อใช้ในการบริโภคในครัวเรือนครับสามารถปลูกได้เกือบทุกสภาพท้องที่ของประเทศไทยนอกจากนี้พริกยังถูกนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์และเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ใช้สารสกัดได้จากพริกเป็นส่วนประกอบของยาต่างๆครับผม ต่อมาคือขั้นตอนการทำงานครับ 1. หาค่าความยาวคลื่น Lambda max ที่สารแคปไซซินดูดกลืนโดยใช้ UV VIS Spectrophotometer โดยใช้ตัวทำละลายเป็นเอทานอลครับ 2. หาค่า standard ตัวแปรต้นชนิดของพริกครับ 3. ตัวแปรตามปริมาณสารแคปไซซินครับ 4. ตัวแปรควบคุมครับ คือสถานที่ซื้อพริก อายุพริกโดยประมาณ ปริมาณที่ใช้ในการทดลองในแต่ละส่วน สภาพแวดล้อม และเวลาในการทดลองครับ 5. curve ของสารแคปไซซินครับ โดยผงแคปไซซินสำเร็จรูปได้เป็นกราฟ standard ครับ 6. นำพริกแต่ละชนิดมาสกัดสารแคปไซซิน โดยใช้เอทานอลเป็นตัวทำละลายครับ 7. ใช้เครื่อง UV VIS Spectrophotometer วัดค่าการดูดกลืนแสงของแคปไซซินของสารละลายพริกแต่ละชนิดครับ 8. คำนวณปริมาณแคปไซซินของพริกแต่ละชนิดจากกราฟ standard ครับ และ 9. เปรียบเทียบค่าที่บันทึกไว้และสรุปผลครับผม ต่อมาก็คือสรุปครับ จากการที่ทำโครงงานพบว่าเมื่อทดสอบวัดระดับความเผ็ดแคปไซซินของพริกแต่ละชนิดด้วยเครื่อง Spectrophotometer พบว่าพริกมีความระดับเผ็ดแคปไซซินสูงสุดก็คือพริก super hot ครับผม และพริกที่มีระดับความเผ็ดต่ำที่สุดก็คือพริกไทยครับ ซึ่งผลการทดลองดังกล่าวได้มาสอดคล้องกับสมมติฐานที่ผู้จัดทำได้ตั้งเอาไว้ครับ ดังนั้นสามารถสรุปได้ว่าพริก super hot คือพริกที่ให้ความเผ็ดแคปไซซินสูงที่สุด และนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการประกอบอาหารมากที่สุดครับ ก็สังเกตได้จากตัวละตารางที่ทำการทดลองนี้นะครับ ก็คือครั้งที่ 1พริก super hot วัดได้ 1.225 พริกขี้หนูสวนวัดได้ 1.12 พริกไทยวัดได้ 1.087 ครับ ครั้งที่ 2 นะครับพริก super hot วัดได้ 1.163 พริกขี้หนูสวนวัดได้ 1.034 พริกไทยวัดได้ 0.994 ครับ และครั้งที่ 3 ครับพริก super hot วัดได้ 1.00 1.055 พริกขี้หนูสวนวัดได้ 0.975 และพริกไทยวัดได้ 0.783 ซึ่งจะสังเกตได้ว่าพริก super hot มีปริมาณสารแคปไซซินมากที่สุดนะครับ และน้อยที่สุดก็จะเป็นพริกไทยนะครับ เมื่อเอามารวมกันหมดแล้วครับผมขอขอบคุณนะครับ
ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ